แอฟลงรูปคู่แพททำแฟนคลับฟิน กรี๊ดไอจีแตก แอฟ ทักษอรลงรูปคู่แพท เพาเวอร์แพทชวนดูรายการสามแซ่บที่นักร้องหนุ่มเป็นแขกรับเชิญ ทำแฟนคลับฟิน กรี๊ดไอจีแทบแตก ลุ้นมีละครคู่ หลังจากที่ก่อนหน้านี้แฟนๆต่างพากันกรี๊ดสนั่นไปแล้ว เมื่อมีภาพการเจอกันระหว่างแดดดี๊แพท เพาเวอร์แพทกับแอฟ ทักษอรหลังถูกจิ้นทิพย์มาสักพัก ล่าสุดแม่แอฟทำแฟนคลับฟินกระจายอีกรอบเมื่อเธอได้โพสต์ภาพคู่กับแพท เพาเวอร์แพทผ่านไอจีส่วนตัว เพื่อเชิญชวนให้ดูรายการสามแซ่บเทปที่นักร้องหนุ่มไปเป็นแขกรับเชิญ และนอกจากจะเกิดความจิ้นกันหนักมากแล้ว ยังเชียร์ให้มีละครคู่กัน แถมมีฉายาให้ทั้งคู่เป็นแดดดีกับหม่ามี๊อีกด้วย